ตัวผู้ป่วยเองต้องเข้าใจในบริบทของการรักษาแบบ Home Isolation ให้ได้รพสตในพื้นที่ต้องประสานได้โดยตรง แล้วสื่อสารในการ refer หรือว่าผู้ป่วยที่มีภาวะผิดปกติ หลังจากทำ home ออกไปได้
คือเป็นการช่วยกัน ถ้าสมัยก่อนก็เหมือนการลงแรงกันลงแขกกัน พี่พี่เดี๋ยวทำอันนี้ก่อนแล้วก็หลบเข้าไปข้างในเลยทำเสร็จ
ชุดที่อนามัยไปถอดชุดที่อนามัยครับ
นี่นี่กลับกลับที่เดิมหมด
ก็คือสัมผัสครั้งสุดท้ายสิบห้าแล้วเขากลับไปรักษาที่นู่นวันที่เท่าไหร่ครับ
มัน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 แยกกันไหมครับหรือว่ามันเป็นห้องรวม
ยี่ ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
มารู้ผลยี่สิบสามยี่สิบสี่ญาติเขามารับ
ห้องแยกอยู่ ถ้าห้องแยกเดี๋ยวเดี๋ยวให้กักตัว
อ๋อก็คือนับยี่สิบสี่
ผลลบ negative
ผลลบทั้งห้าราย
สั่งกักต่อเขา สิบสี่วันเพื่อดูอาการ
กักกันตัวที่บ้าน
แล้วก็ดูอาการที่บ้านทุกวัน เอ็กซเรย์แล้วแล้วก็สตาร์ทยาฟานิพิราเวียไว้แล้วด้วยนะคะ
ก็คือหลังนี้เหมาะที่จะทำได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ต้องประเมินอย่างเงี้ยค่ะว่ามันจะมีรั้วรอบขอบชิด ไม่ได้สัมผัสกับคนอื่นเนาะเพราะเราต้องป้องกันว่าไม่ให้มีการ contact กับคนภายนอก ก็จะเป็นทีมของกำนันผู้ใหญ่บ้าน อันนี้กำนันนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น น้องก็ไม่ได้กลับบ้าน
ท่านผู้ว่าบอกแล้วว่า
ยาถ้าเรา ขาดเหลืออะไรเราก็ไปขอยืมกันมาก่อน หรือว่าเรื่องอุปกรณ์เช่น antigen test kit บางทีเราขาดมือเบิกไม่ทัน เราก็จะใช้ร่วมกัน
อืม
แล้วก็ทำยอดไว้แล้วก็ส่งขึ้นไปเบิกอย่างเงี้ยค่ะ การทำงานคนเดียวอ่ะ มันก็เหนื่อยแหละ แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นการช่วยกัน ถ้าสมัยก่อนก็เหมือนการลงแรงกันลงแขกกัน
บ้าไหม
ไปรับเอง
จะเป็นตัวผู้ป่วยเองจะต้องเข้าใจในบริบทของการรักษาแบบ Home Isolation ให้ได้ ความพร้อมของบุคลากรทางการแพทย์นะครับว่าอันนี้เป็นผู้ที่อยู่ในความดูแลของเราจะประสานกับเครือข่ายที่จะต้องมีความพร้อมในการดูแลเช่นกันว่าเอ้ยถ้าเกิดมันมีอาการผิดปกติหรืออะไรไงเนี่ยทางรพสตในพื้นที่ต้องประสานได้โดยตรง แล้วสามารถที่จะ สื่อสารในการ refer หรือว่าผู้ป่วยที่มีภาวะผิดปกติ ผู้บริหารจะต้อง ช่วย support อะไรหลายอย่างที่มันเป็นข้อติดขัดเรื่องการระเบียบการเบิกจ่ายทำยังไงก็ต้อง support ทางพื้นที่เขาด้วยว่าอปทในการที่จะมาดูแลเรื่องอาหารการกินเรื่องอุปกรณ์ทางการแพทย์อะไรเนี่ยจะทำยังไงซึ่งเป้าหมายสุดท้ายก็คือทำไงให้ประชาชนหายหรือว่าปลอดภัยจากโควิดให้ได้นะครับ